ผมก็ผมนะ Shorty Bluejova กับ OverField นี่คือเกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ ผจญภัยที่กราฟิกทำออกมาค่อนข้างน่ารัก ให้อารมณ์เหมือนภูตจิ๋วที่ผจญภัยในโลกมนุษย์เลยครับ ก็จะเห็นพวกสิ่งก่อสร้างหรือว่าของต่างๆเนี่ยอันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ นอกจากนี้ยังมีเมืองของพวกเราด้วยนะครับ สามารถทำอาหารได้เย็บปักถักร้อยตกปลาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะตกแต่งสถานที่ก็ทำได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน Store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลย ส่วน พี ซี เดี๋ยวจะตามมาเร็วๆนี้ครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตามไปดูกันได้ เอาล่ะ เดี๋ยวผมเล่นของจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับผม คือตัวเกมจะมีสอนอยู่แล้วนะครับ เรื่องของการรับ quest อะดูที่รูปของเราด้านซ้ายบนก็ได้ครับ แล้วก็คลิกที่บริเวณตรงเนี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นการวาร์ปไปมาระหว่างเมืองของเรากับแผนที่ที่ใช้ในการสำรวจนั่นเองครับ ตอนนี้ผมอยู่แผนที่นี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ด้านขวาบนนะครับ มันจะมีปุ่ม quest หรือว่าสามเหลี่ยมอยู่เห็นไหมครับ อ่า นั่นแหละ เขาจะให้เราเนี่ยทำการมารับ quest สลับสลับกับการวาร์ปไปมาระหว่างสองแผนที่นี้ในช่วงต้นเกมครับ และเราต้องเดินไปทางไหนก็น่าจะเห็นแล้วเนาะ เขามีปักหมุดรอเรียบร้อยเลยครับ แล้วก็เดินทางไปได้เลยนะครับ นี่อันนี้ดูซิเขาให้ทำอะไรเอ่ย เดินเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็มีคำสั่งสำรวจครับ กดค้างไว้นะครับที่เป็นรูปสำรวจทั้งหลายแหล่ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ไม่มีปุ่ม skip นะครับ แต่ว่าเราแตะที่หน้าจอรัวๆแบบนี้ได้ โอเค คุยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปอีกจุดหนึ่งครับผม ถ้าเกิดต้องการจะวิ่งให้กด dash นะครับ ค้างไว้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้วิ่งได้เร็วอะไรขนาดนั้นครับ อุ๊ย เจอกล่อง เก็บกล่องก่อน และเกมนี้นะ ของมีให้เก็บเพียบ เพียบแบบเพียบมากอะ่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเดินมาเจอจุดอันนี้ครับ ลองสำรวจดูนะฮะ มันจะมีบอกว่าแถวเนี้ยมันมีอะไรให้เก็บบ้างดูด้านซ้ายเดโอ้โห เรียงกันเป็นตับเลยอะ่ะแต่ถ้าเกิดเราสำรวจไปได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราสามารถมารับรางวัลเพิ่มเติมได้ที่เสานี้ด้วยนะ งั้นเดี๋ยวผมจะเดินทางไปด้วย แล้วก็จะเก็บของไปด้วยเลยกันละกันนะครับ จะได้รู้ว่ามันเพลินขนาดไหน โอ้ นี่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  เจอผลึกสีแดงเก็บเลยครับ ในแผนที่นี้มีสองร้อยกว่าอันนะฮะ เจอเมื่อไหร่เก็บเมื่อนั้นครับ อันนี้ก็กล่องเก็บให้หมด ได้ของอะไรมาเดี๋ยวค่อยไปพิจารณาอีกทีครับ บางทีจะเป็นพวกแบบของติดตั้งให้ตัวละครนู่นนั่นนี่ด้วย อ่า เจอแดงๆแล้ว นี่อะไรเนี่ย สำรวจให้หมด อ่าเป็นป้ายเอ่อ stop นะครับ
登録しないとワークストップは使えません。
เป็นแลนด์มาร์ค เขาบอกว่ามีทั้งหมดสิบหกจุดที่นี่ฮะ
見かけたら必ず登録しておいてくださいね。
กล่องกล่องลืมลืมลืมเก็บกล่องก่อน เออ แล้วก็ผลึกแดงอีกแล้วครับท่าน เยี่ยมมาก อ้าว กำลังจะขึ้นไปเก็บอีกอันนึง เจอกล่องอีกแล้ว เป็นไง บอกแล้วเกมนี้มีของให้เก็บเยอะ <laughs> เยอะแบบเยอะมากจริงๆอ่ะ เยอะจนบางทีน่ารำคาญแบบ เอ้ย มันเป็นถี่เกินไปไหมเนี่ย โอเค อ่ะ นี่ขึ้นมาตรงนี้ก่อน ได้แล้วจ้า เฮ้ย ขอให้ขึ้นไปด้านบนเหรอ อ่า ไม่ถึง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ นี่ครับ เก็บให้หมด เจอแดงๆ เก็บให้หมด อุ้ย นั่นอะไรอ่ะ อ๋อผู้เล่นอื่นเขาแสดง emotion อุ้ยนี่ศัตรูตีก่อนนี่แน่พอตีเสร็จจะตัดฉากแบบนี้ใช่ไหมใช้ skill หน่อยดิ โอ้โหสะใจมากแต่ว่าไม่ค่อยโดน <laughs> นี่แน่โอ้โหโอ้โหโคตรสะใจสะใจสะใจมากของตกก็เก็บด้วยนะจ๊ะ โอ้เหลือบไปเห็นก้อนผลึกสีแดงพอดีครับอยู่ตรงต้นไม้แล้วก็มีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยสำรวจสิ อ่าเจอป้ายเอา landmark เลยครับ
ストップ
แล้วก็นี่ด้วยนี่ด้วย
の情報を
อ่าเป็นไงเพลินไหม
できるようになるのです。
บอกเลยเพลิน <laughs> เพลิน quest ให้ไปไหนนะนี่ไงหลงซะแล้วพอเป็นเกมผจญภัยเท่านั้นแหละโอ้โห บอกเลยใครชอบก็ชอบเลยใครไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลยครับเพราะว่ามันมีอะไรให้เราทำเยอะ เออเขาให้ขึ้นไปด้านบนใช่ไหมอ่ะไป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  สองจังหวะอันนี้น่าจะขึ้นถึงอยู่ โอ้หัวติดหัวติดต้องออกมานิดนึง ดูดีๆดูดีๆโอเค ขึ้นฝั่งนี้อ้าวติดอะไรอีกอะอ๋อติดล่มเมื่อกี้สินะเออนี่ไงนี่ไงที่เราต้องโดดขึ้น เดี๋ยวลองดูใหม่ครับเดี๋ยวเราเหยียบ ดอกไม้ขึ้นกันแล้วกันครับได้ไหม ได้นะได้นะไม่ใช่ดอกไม้ใบไม้ใบไม้ได้อยู่ได้อยู่ โอเคขึ้นมาได้แล้วครับผมนี่แหละก็จะเป็น quest หลักนะครับเขาให้ทำอะไรก็ว่ากันต่ออีกที quest ต่อไปเขาบอกว่าให้เรากลับไปที่เมืองนะครับเขาบอกอยู่ด้านซ้ายเห็นว่าเนี่ย return to corporation and report your work นะครับผมก็ warp ไปเลยก็ได้แต่ว่า
今 私たちが使っ てる機 材もクリスタルをエネルギー源にしているので、
ผมเห็นกล้องอะผมเอากล้องก่อน
採取は定期的に行わないと。
เวรกรรมร่วงอีกอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ร่วงมาแล้วเจอ challenge ครับถ้าเป็นเครื่องหมายตกใจแบบนี้คือ challenge นะฮะเป็น speedrun นะครับผมถ้าเกิดว่าจะเข้าร่วมก็ดูด้านซ้ายเห็นว่ามันขึ้นคำสั่ง click to start ก็จัดไปครับงั้นก็ไปเลยกันแล้วกันครับเหยียบเข้าไปโอเค กระโดดฮึบฮึบ เขาบอกให้กระโดดเข้าไปในวงด้วยนะฮะ จะได้ boost ด้วยวิ่งเร็วกว่าเดิมจริงๆเราน่าจะวิ่งเร็วแบบนี้ในการสำรวจด้วยนะจะประหยัดเวลาในการเล่นได้เป็นอย่างดีโอเคผ่านเรียบร้อยครับผมทีนี้เล่นไปสักพักหนึ่งประสบปัญหากระเป๋าเต็มครับดูด้านขวาบนเห็นไหมตอนนี้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วอ้าวแล้วเราทำยังไงได้บ้างใช่ไหมครับก็จริงๆแนะนำให้กลับเมืองดีกว่านะครับดีกว่าเราทิ้งของไงคือของเนี่ยมันกดทิ้งได้ยกเว้นว่าไอ้ของที่เราเจอมันสำคัญมากมีความจำเป็นต้องเก็บก็มาทิ้งของตรงนี้ก่อนได้เนาะคราวนี้ผมก็จะกลับไปที่เมืองก่อนนะครับเพื่อรายงาน quest ส่วนไอ้กล่องเมื่อกี้เหรอลืมไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บพอเข้ามาในเมืองนี้ตกใจเลยครับคนจะเยอะไปไหนเยอะแบบเยอะมากเจอของอีกแล้วครับท่านเก็บเลยด่วนๆ
ずっと昔から
ในเมืองก็มีของให้เก็บนะครับเจอเมื่อไหร่เก็บให้หมด
OverField に迷い込む人はいたようですが、帰ってきた人はほぼいなかったみたいですね。
อ่าอันนี้ก็คือ เอ็นพีซี ที่เราต้องมาทำการส่ง quest นะครับ
その人たちにもサポートリングがあればよかったのに。
ก็กดที่สีเหลืองได้เลยนะครับเนื่องจากว่าเอ็น พีซี หลายๆคนเนี่ยเขามีฟังก์ชันอื่นด้วยไงเช่นซื้อขายของอะไรพวกนั้นอะและคนนี้เขายังมีอีกอันนึงคือคอมมิชชั่นนะครับถ้าเกิดว่ามีลองแตะเข้าไปดูนะครับก็คือเขาจะมีภารกิจให้เราจัดการ monster นั่นแหละก็รับไว้เลยทีเดียวกันแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดใครรำคาญคนเดินไปเดินมานะครับเราเปลี่ยน channel ได้นะครับดูด้านล่างเห็นไหมอ่าเนี่ยแหละเราแตะเข้าไปได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเข้า channel เราเองมันจะมี My Channel อยู่เลยครับซึ่ง channel ของเราเนี่ยจะตรงกับรหัส ยู ไอ ดี หรือว่ารหัส ไอ ดี ของเรานั่นแหละถ้าเกิดเราอยากจะเจอเพื่อนเนี่ยก็เอา ยู ไอ ดี ไปให้เพื่อนแล้วก็เข้ามาที่ channel เดียวกันได้นะครับคราวนี้เขาก็ให้เรากลับมาที่ map สำรวจเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าผมเจอ challenge อีกแล้วอะไหนลองดูดิว่า challenge นี้ให้ทำอะไร Collect Star นะครับหรือว่าให้เก็บดาวนั่นเองโอ้โหเดี๋ยวนะคือผมจะบอกว่าภารกิจเก็บดาวเนี่ยเขามีให้เราเล่นตั้งแต่ตอนที่เราโหลดมาเล่นเกมเลยครับตั้งแต่แรกสุดเลยอันนี้ไม่น่ายากเท่าไหร่นะฮะโอเคอะเตรียมตัวระวังไปได้เลยครับผมเวลาจะไม่เริ่มนับนะครับจนกว่าเราจะเก็บดาวดวงแรกครับอันนี้อย่างชอบเลยไม่มีเร่งความเร็วอะไรทั้งสิ้นนะฮะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างหมดยังด้านบนโอ้โดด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 เออสี่อันครบเรียบร้อยจ้าก็สนุกดีเหมือนกันเนาะและผมก็มาเจอ challenge อีกอันครับเป็นป้ายเหลืองๆครับเดินเข้าไปใกล้ๆมันจะมีเด้งขึ้นมาด้านซ้ายครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นกิจกรรม Ball Launch อันนี้จะว่าง่ายก็ง่ายยากก็ยากครับก็คือการเลี้ยงบอลไปยังโกตามที่เขากำหนดนั่นเองครับส่วนตัวผมว่ามันยากไปนิดหนึ่งครับคือมันไม่มีคำสั่งครองบอลไงเราก็ต้องเอาหน้าไถไปอย่างเงี้ยถ้าไถผิดเหลี่ยมมันก็เด้งไปทางอื่นเลยอะ challenge ต่อมา Find the Door อันนี้ผมว่าท้าทายนิดหนึ่งนะครับคือมาถึงเนี่ยเขาก็จะมีรูปปั้นขึ้นมาให้เราเก็บก่อนเลยนะครับและเราก็ต้องจำไว้ด้วยนะว่าหน้าตารูปปั้นเป็นอย่างนี้นะอันนี้นี่เก็บก่อนเสร็จปั๊บมันจะมีเหมือนกับภาพเด้งขึ้นมาครับซึ่งภาพมันเล็กนิดเดียวเองแล้วมันก็บอกเลยว่ามันอยู่แถวไหนเห็นคำว่า distance ใช่ไหมครับมันจะมีตัวเลขบอกอยู่เราก็ต้องเดินไปหามันให้เจอให้จงได้เทียบกับรูปที่เรามีนะครับซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้เพราะผมเคยเล่นมาแล้วนี่ไงเห็นไหมเออโดดลงไปแล้วก็ชนเจ้าตุ๊กตาหรือว่ารูปปั้นนี้อีกรอบหนึ่งก็จะผ่าน quest นั่นเองครับ challenge ต่อไป Drum Flip เขาจะให้เราทำการเก็บหินนะครับซึ่งเราอยู่ตรงไหนก็เก็บได้นะมันจะมีปุ่มเก็บหินเห็นป่ะเออเราเก็บเสร็จปั๊บแล้วก็ปาใส่เอ่อตรงนี้ไปได้เลยนะครับมันก็จะเปลี่ยนหน้าจาก X กลายเป็นดอกซากุระนะครับและท่านผู้ชมก็หยิบใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ปาปุ่ม X ให้มันกลายเป็นซากุระอีกรอบหนึ่งนะครับผมทำอีท่าไหนก็ได้ให้มันเปลี่ยนเป็นซากุระให้หมดถึงจะได้รับรางวัลนั่นเองครับถ้าเป็นภารกิจแรกก็ง่ายๆแบบนี้นี่แหละครับถ้าหลังๆผมว่าน่าจะท้าทายกว่านี้ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมเจอยากกว่าเมื่อกี้ครับคือเราต้องเก็บหินแล้วปาใส่กระดิ่งให้มันถูกอันน่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันถูกอ่ะเราก็ต้องเก็บแล้วก็ปาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะเจออันนี้มันถูกส่วนต่อมาที่ผมเจอคือเขาจะให้เรารดน้ำต้นไม้ใส่กระถางครับถ้าเกิดเรารดถูกต้องมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรารดไม่ถูกมันจะหายไปครับคือเราต้องรดน้ำเรียงลำดับตามสัญลักษณ์ให้ถูกต้องอ่ะเนี่ยเนี่ยหายไปแล้วเห็นไหมเออก็ต้องไปรดน้ำที่จุดอื่นนะครับก็วนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะรดน้ำได้ครบทุกจุดนั่นเองครับส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมเจอคือให้ทำลายบอลลูนให้หมดครับมันดูเหมือนง่ายแต่ว่ามันยากตรงพื้นที่นี่แหละครับจะมายืนอะไรกันอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมเจอไม่ใช่ challenge นะครับแต่ว่าจะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับกดปุ๊บเขาก็จะแสดงภูมิทัศน์บริเวณแถวนั้นพร้อมกับมีข้อความประกอบให้เราอ่าน และถ้าเกิดเจอกังหันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วกด click to start ที่อยู่ด้านซ้ายเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็น dungeon นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีสรุปรวมอยู่ที่ด้านขวาบนหรือว่าคำสั่ง handbook บาง dungeon เราก็ลงได้เลยโดยไม่ต้องสำรวจครับ บาง dungeon อย่างเมื่อกี้ก็ต้องสำรวจให้เจอก่อน เราถึงจะสามารถกดเคลมได้พอเราเคลมเสร็จปั๊บเราถึงจะสามารถลง dungeon ไปฟาร์มของได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้มีพลังงานด้วยนะครับ อย่าปล่อยให้เต็มแบบนี้นะ ถ้าว่างๆก็มาเคลียร์หน่อยกันแล้วกัน และในที่สุดผมก็เดินทางมาถึง quest จนได้ครับ quest อยู่ใกล้ๆแท้ๆทำไมเพิ่งมาถึงก็ไม่รู้ แล้ว quest เนี้ยต้องกดสตาร์ทด้วยนะครับ ดูด้านซ้ายได้ที่เดิมเหมือนกับ challenge นั่นแหละ โอ้ อันนี้เขาจะตัดฉากให้เราเข้าไปต่อสู้อีกที่หนึ่งเลยครับ อันนี้น่าจะตึงๆอยู่ครับผม อ่ะจัดไปครับ เออพูดถึงการต่อสู้แล้วยังไม่ค่อยได้อธิบายเท่าไหร่เลยใช่ไหมคือตัวละครแต่ละคนของเราเนี่ยจะมีสองท่านะครับเดี๋ยวใช้ท่าแรกให้ดู เอากระดาษฟาดแบบนี้ครับ ส่วนอีกท่าหนึ่งที่เมื่อกี้ใช้ไปให้ดูหรือยังไม่รู้ครับ ที่ยกกองหนังสือมาทุ่มใส่ศัตรูแบบนี้สะใจมากๆนะครับผม แล้วก็มีของตกด้วยเก็บก่อนเก็บก่อนอุ้ยนั่นบอสปะน่ะ งั้น ulti เลยแล้วกันครับ โดรนออกมา โอ้ยังยังยังต้องรอเต็ม สองร้อย แต้มก่อน เต็มแล้วกดเลยครับ โดรนออกมาช่วยหน่อย อันนี้มันบอสนี่ว่า โอเค ช่วยยิงตัวนี้หน่อย กองหนังสือทับเข้าให้ โอ้โห เรียบร้อยครับ เลเวลของผู้ติดตาม up เลยแหมเป็นไงสะใจจริงๆครับสู้กับบอส ส่วนใครที่ไม่อยากสู้เองมันก็มี auto ให้ด้านขวาบนนะ แต่ผมว่าสู้เองมันกว่าเยอะเลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันแล้วกันเนาะ เมื่อเล่นไปสักระยะหนึ่งครับ ให้ดูด้านขวาบนมันจะมีคำสั่ง Nebula Tree อยู่ ในนี้จะเป็น skill tree ที่เอาไว้อัปเกรดแล้วก็ใช้งานภายในแผนที่นี่แหละครับ อย่างเช่นการกระโดด สอง จังหวะเนี่ยตัวเกมเขาสอนตั้งแต่แรกแล้วว่าให้เรามาอัพตรงนี้ใช่ไหมเออแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ skill เพิ่มเนี่ยต้องมาดูที่ด้านล่างหรือว่าคำสั่ง get นะครับเขาจะมีภารกิจให้เราทำไง พวกเปิดกล่องพวกไปทำ challenge ต่างๆนั่นแหละ เราก็เก็บแต้มตัวนี้มาเรื่อยๆ เพื่อที่จะเอามาใช้ในการอัปเกรด skill tree ฝั่งนี้นั่นเองครับที่สำคัญสำคัญจะเป็นพวกนี้ครับก็คือจะโชว์ landmark บริเวณที่สำคัญสำคัญภายใน map อะครับแล้วก็จะมีพวกตัดไม้มีขุดแร่มีซื้อเฟอร์นิเจอร์ไปตกแต่งในเมืองอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งจะเป็นการอัพ status ให้ตัวละครเราเก่งขึ้น แต่ผมคิดว่าเกมนี้มันเป็นแนว action ที่ gameplay ของเราเนี่ยมันมีส่วนในการเล่นด้วย แล้วก็สามารถอัปเกรดตัวละครได้เลยคิดว่าไอ้พวกเนี้ยไว้อัพทีหลังดีกว่า และด้านล่างก็จะมี Lucky Chest หรือว่าเจอกล่องมากขึ้นนะครับ แล้วก็กระเป๋าใช่ไหมอ่าถ้าเกิดใครกระเป๋าเต็มไวก็อัพพวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับ ก็คือ paraglide นะครับ อันนี้ก็คือการกางร่มตอนที่เราอยู่ที่เมืองครับ คือตอนอยู่ที่เมืองเนี่ยเรากระโดด สอง จังหวะไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ต้องอัพอันนี้ก่อนถึงจะทำการกางร่มได้ แล้วก็จะมีอีกคำสั่งหนึ่งคือ Rift ครับ เหมือนว่าเป็นประตูมิติเลยครับ ผมเลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราอัพไอ้พวกนี้ก่อนดีกว่าไหมไหนๆแต้มก็เหลือเยอะแล้วครับ เดี๋ยวลองอัพเล่นดูกันละกัน ในทีนี้พอท่านผู้ชมเล่นไปไกลๆจนสามารถอัพ status ที่อยู่ด้านขวาบนได้แล้วเนี่ย มันจะมี ability งอกขึ้นมาอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ก็คือสามารถอัปเกรดได้ไม่ว่าจะเป็น เอช พี นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราโจมตีก่อนจะมีโอกาสเบรกศัตรูได้ง่ายขึ้นใช่ไหม แล้วก็จะมีเรื่องของ attack หรือว่าพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นนั่นเองโดย ต้องใช้ไอ้คริสตัลสีแดงๆที่เราเก็บมาตามฉากเนี่ยแหละครับในการอัปเกรด สำหรับ minimap ผมหาไม่เจอแฮะ เจอแต่ map ครับ อยู่ด้านขวาบนใกล้ๆกับ Nebula Tree นั่นแหละ ในนี้ทำได้หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ warp นะครับผมลงไปที่ผลึกก้อนใหญ่ๆจำได้ไหมที่ให้สำรวจกันมาก่อนหน้านี้ครับ หรือไม่ก็ไปดูด้านซ้ายล่างได้นะครับ จะมี transfer list อยู่นะครับ มันสามารถ teleport ลงไปได้หลายจุดเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมสำรวจมาไกลแค่ไหนอ่ะเออมัน fast travel ลงไปได้ ส่วน item นะฮะก็ดูด้านขวาล่างได้เลยนะครับ เราสามารถเปิดดูได้นะครับว่าแถวเนี้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับผม ถ้าเกิดยังไม่เรียน skill มา มันก็อาจจะยังไม่โชว์ในแผนที่ตรงนี้เนาะสำหรับการตัดไม้ขุดแร่เนี่ยท่านผู้ชมต้องใช้คำสั่ง interaction ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ แล้วดูด้านขวาล่างเลยเห็นไหมอันนี้คือตัดไม้อันนี้คือขุดแร่นะครับผมเราเราก็กดที่ไอคอนได้เลยครับ เราก็จะเปลี่ยนอาวุธครับ แล้วก็เดินหาได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแร่คือหน้าตาประมาณแบบนี้ครับ ทุบได้เลย ส่วนการตัดไม้เนี่ยมันจะเป็นไม้ท่อนเล็ก ๆ แบบนี้เลยครับ หาเจอยากมากกว่าจะเจอแต่ละอัน
今みたいに。
ถ้าเกิดอยากหาง่ายขึ้นนะให้อัพ skill ขั้น สอง ของแต่ละ skill อะครับ เวลาเราเข้าใกล้หินหรือไม้อะมันจะมีโฟกัสบอกเลยเห็นไหมเออแล้วเราก็ใช้คำสั่ง interact ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวละครเราก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์ขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวเลยทันทีครับ ก็สะดวกขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ส่วน Rift หรือว่าประตูมิติเนี่ยเราต้องกดที่รูปตัวละครเราด้านซ้ายบนอ่ะมันจะมีคำสั่ง Rift อยู่เห็นไหมครับอ่าเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมี สาม อันด้วยกัน อันแรกนี่เป็นลักษณะของการไปสำรวจคือกดได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวน้องๆจะไปสำรวจเองโดยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับรอเวลาก็จะได้รับรางวัลกลับคืนมาเนาะแล้วก็จะมีคำสั่ง Rift ที่อยู่ด้านซ้ายครับซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเรายังหาประตูมิติไม่เจอก็ไปผจญภัยจนกว่าจะเจอกันละกันเนาะมันก็จะมีประตูมิติหรือว่า dungeon ให้เราลงตรงนี้นี่แหละส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการลง dungeon กับเพื่อนนั่นเองนะครับแต่ว่าเราจะต้องมีเพื่อนกันก่อนเนาะ สำหรับเพื่อนก็จะมีเมนูเพื่อนอยู่แล้วนะครับผมท่านผู้ชมสามารถใช้คำสั่ง find friend เพื่อทำการค้นหาเพื่อนได้เลยนะครับใส่เป็น username หรือว่าชื่อเนี่ยแหละครับอย่างของผมก็เป็น Bluejova ใช่ไหมก็ search ได้เลยแล้วก็ add กันได้เลยครับ และยังไม่จบนะเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็น ability จำผลึกสีแดงที่เราเก็บมาได้ใช่ไหมครับนั่นแหละมันเอามาทำการอัปเกรด ability อะไรบางอย่างได้ด้วย ทีนี้เรามาเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่าครับดูด้านขวาบนเลยก็ได้ครับจะมีคำสั่ง recruit อยู่กาชาปองเกมนี้ก็จะมีทั้งตัวละครนะฮะแล้วก็จะมีทั้งที่เป็น costume ด้วยนะครับพวกนี้งั้นเดี๋ยวผมเอาน้องคนนี้ก่อนแล้วกันครับเป็นตัวละครนะครับตัวเกมนี้อาจจะต้องเล่นไปไกลกว่านี้ก่อนถึงจะแจกมากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรครับเราสามารถใช้เพชร หนึ่งพันสองร้อย เพชรในการแลกได้จัดไป โอ้โหดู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  ได้อะไรแล้วเนี่ย ลุ้นๆกันไปครับโอ้โหอันนี้เป็นการ์ดสนับสนุนนะฮะคือมันมีทั้งการ์ดสนับสนุนและตัวละครอืมอันนี้ก็การ์ดอีกเลยครับท่าน อันนี้ก็การ์ดครับแถมซ้ำอีกต่างหาก ไม่มีตัวละครเลยเหรอถามจริงเกมนี้จัดทีมได้สามตัวนะตอนนี้ผมยังไม่มีอุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ดูดีเลยอะดูดีมาก ขอคนหนึ่งคนขอคนหนึ่งคนยังไม่มีครับมีแต่การ์ด การ์ดรัวๆเลยครับแต่พูดถึงการ์ดเกมนี้เขาออกแบบสวยเนาะนี่ก็การ์ดดูดิ มีแต่การ์ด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 รัวๆซ้ำกระจุยเลยครับขอคนหนึ่งคนได้ไหมมาจนได้ครับหนึ่งคนน้องกาเกาหรือว่าโกโก้สินะ และนี่คือผลประกอบการของเรานะครับก็อย่างที่เห็นครับว่ามีตัวละครหนึ่งครับที่เหลือเป็นการ์ดสนับสนุนหมดเลยตู้แรกผมพอแล้วไม่มีเพชรแล้วครับไปเปิดตู้สองดีกว่าตู้สองเนี่ยเขามีตั๋วมาให้ค่อนข้างเยอะเลยครับและการันตีระดับ เอส เอส อาร์ ภายในห้าสิบครั้งด้วยงั้นก็จัดไปครับผมเดี๋ยวคราวนี้ขอ skip เลยก็แล้วกันนะครับมาลุ้นกันไปว่าจะได้ใครบ้างคนแรกมาเลยน้องเฟย์ครับซึ่งก็เป็นตัวละครแรกที่เรามีนั่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวไปปลดดาว เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห ผมได้ เอส เอส อาร์ เลย คือไม่น่าเชื่อเลยครับสิบใบแรกได้เลยครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นเอฟเฟกต์เนาะเมื่อกี้ดูดีกว่าพวก เอส อาร์ เฉยๆแล้วผมก็ได้น้องเฟย์มาอีกหนึ่งครับสงสัยผมคงไม่ได้เล่นคนอื่นแล้วแหละเล่นน้องเฟย์นี่แหละรัวๆส่วนที่เหลืออีกเจ็ดใบเป็นการสนับสนุนหมดเลยครับตอนแรกผมนึกว่าตู้จะหายไปนะครับไม่หายนะยังเปิดได้อีกนะงั้นก็จัดไปเปิดต่อครับเอาให้ครบห้าสิบใบ โอ้ได้น้องตูตูมาหนึ่งคนครับรอบนี้ส่วนที่เหลือเป็นการสนับสนุนหมดเลยส่วนรอบที่สามผมได้น้องชีกะมาครับคนนี้ก็ได้ฟรีมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วเหมือนกันส่วนที่เหลืออีกเก้าใบเป็นการสนับสนุนส่วนรอบถัดมาได้น้องโกโก้มาซ้ำและก็ได้แค่นั้นครับที่เหลืออีกเก้าใบเป็นการสนับสนุนส่วนรอบสุดท้ายก็ได้น้องโกโก้มาอีกหนึ่งส่วน เอส เอส อาร์ ผมไม่ได้แล้วนะครับงั้นแสดงว่าที่เขาบอกว่าห้าสิบใบได้ เอส เอส อาร์ แน่นอนก็เป็นความจริงนะแต่ว่าผมได้ตั้งแต่การเปิดสิบใบแรกเท่านั้นเองนะครับส่วนตู้ต่อไปอันนี้เป็นตู้ปกติแล้วสามารถใช้ตั๋วแบบเดียวกันกับตู้เมื่อกี้เปิดได้ครับซึ่งเรามีตั๋วเหลือพอดีครับงั้นจัดเลยก็แล้วกันครับรอบนี้ดูสิว่าได้ใครบ้างได้น้องโกโก้อีกแล้วครับท่านสงสัยผมคงไม่ได้คนอื่นแล้วล่ะ <laughs> ได้น้องโกโก้รัวๆๆเลยเนี่ย และก็เป็นเช่นนั้นจริงครับที่เหลืออีกเก้าใบเป็นตัวละครหมดเลยจ้า ส่วนการอัปเกรดตัวละครก็มาที่คำสั่ง Adventurer ด้านขวาบนได้เลยงั้นเดี๋ยวผมอัปเกรดน้องโชกันแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าเป็น เอส เอส อาร์ เนาะอัปเกรดอะไรบ้างดูด้านซ้ายครับเมนูที่สองนี้คือการใส่พวกอุปกรณ์นั่นเองครับคือเกมเนี้ยเราสามารถใส่อาวุธได้หลากหลายนะแต่ว่ามันจะมีความถนัดอยู่นะครับถ้าขึ้นแบบนี้คือไม่ถนัดนะครับพลังโจมตีจะน้อยลงกว่าเดิมมากเพราะฉะนั้นน้องโชเนี่ยใช้ขวานเหมือนเดิมดีแล้วนะครับแล้วก็มีคำสั่งอัปเกรดอยู่ด้วยนะนี่นี่ด้านล่างตรงนี้เลยการอัปเกรดเนี่ยมันจะมีแค่สองอย่างครับอย่างแรกคือการเพิ่มดาวครับแต่ว่าต้องหาไอเทมหน้าตาประมาณนี้มาก่อนซึ่งมันก็ drop จาก dungeon รายวันนู่นนั่นนี่นั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงคือการติดตั้ง accessory หรือว่าอุปกรณ์เสริมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีก็ข้ามไปก่อนแล้วกันส่วนสามช่องที่เหลือจะเป็นพวกโมดูลนะครับติดตั้งปั๊บก็จะได้รับ status ตามที่เขียนเลยและบางอันมันจะมีเซตอยู่ด้วยนะครับต้องอ่านเอานะด้านล่างเขาจะเขียนบอกอยู่นะครับนอกจากการใส่แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกันครับการอัปเกรดนี่ก็จะเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับไปหาการ์ดไปหาอะไรมาให้เรียบร้อยก่อนจะเป็นการเพิ่มดาวให้กับอุปกรณ์ ส่วนบรรทัดสุดท้ายจะเป็นการติดตั้งการสนับสนุนนั่นเองนะครับ ถ้าไม่รู้จะติดอะไรนะใช้ Quick Gear Up เลยก็ได้ครับ เกมเขามีแนะนำอยู่นะฮะว่าควรติดตั้งอะไรนะครับ ถ้าไม่มีการ์ดประจำตัวก็ใช้การ์ดใบอื่นก็ได้ครับ แล้วการ์ดพวกนี้ก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใช้คำสั่ง enhance ได้เลยนะครับผมก็แค่เอาการ์ดซ้ำกันเนี่ยแหละครับ มาตีบวกกันเท่านั้นเองครับ ก็จะเพิ่มดาวของการ์ดใบนี้ได้ ส่วนถัดมาจะเป็นการอัปเกรด skill นะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าตัวนี้ใช้หรือเปล่า ถ้าใช้ค่อยมาอัพครับ เพราะว่าวัตถุดิบช่วงแรกหายากเหมือนกันนะ โดยเฉพาะ skill ultimate ครับ ถ้าเกิดว่าเป็น skill ทั่วไปเนี่ย มันก็ไม่ได้หายากเท่ากับ skill ultimate ส่วนเมนูต่อมาการอัปเกรดเลเวล ในความเป็นจริงแล้วเราพาตัวละครไปผจญภัยเลเวลก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับ หรือไม่ก็จับให้น้องเขากินยาไปเลยก็ได้ครับ ส่วนการเพิ่มดาวอันนี้ก็รู้กันเนาะ เราต้องเปิดกระชับปองซ้ำมาก่อนครับ เราถึงจะทำการเพิ่มดาวได้ ส่วนนั้นต่อมาเป็นโปรไฟล์ก็ไม่มีอะไรครับ บอกรายละเอียดของสาวๆเฉยๆ แล้วก็ถ้าเกิดเราเอาน้องคนนี้ไปเก็บเลเวลถึงตามที่กำหนดเอาไปต่อสู้นู่นนั่นเนี่ยครับ จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะ ส่วนการจัดทีมเนี่ยท่านผู้ชมเปิดเมนูย่อยขึ้นมาก่อนครับ มันจะมีคำสั่งทีมอยู่ตรงนี้เลยครับ ท่านผู้ชมก็เอาตัวละครเข้ามาในทีมได้เลย ซึ่งใส่ได้ทั้งหมด สาม คนเนาะ ถ้าเกิดอยากจะบังคับใครเป็นหลักก็ให้มาอยู่ที่ตำแหน่งหัวหน้า โอ้โห เดี๋ยวนะ น้องคนนี้ขวานใหญ่แบบใหญ่มาก โอเค นอกจากตัวละครแล้วมันมี costume ด้วยนะครับ ดูด้านขวาบนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคำสั่ง costume ครับ ตัวเกมเขาจะมีแจก costume มาให้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากได้เพิ่มไปดูที่ร้านค้านะครับเขามีขายอยู่แบบเยอะเลยอะเพียบเลยอะดูดิทรงผมก็มีเปลี่ยนเห็นไหมเออเสื้อผ้าก็มีเป็นไง น่ารักน่าชังเลยครับผมโอ้ยอันนี้ชุดลำลองเนาะแล้วก็มีพวก accessory ต่างๆครับกระโปรงกระเป๋า เดี๋ยวนะใช่กระเป๋าเลยเนี่ยไม่ใช่นี่ <laughs> ไม่ใช่กระเป๋านะเป็นอย่างอื่นนะลองดูแล้วกันครับมันตกแต่งได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนร้านค้าที่ว่าก็ด้านขวามือตรงนี้เลยครับคำสั่ง shop ครับผมอยากจะซื้ออะไรก็เต็มที่เลยครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเงินเพชรนะก็คือต้องเติมเงินนั่นแหละถ้าไม่ได้เติมเงินก็อาจจะหายากหน่อยส่วนกาชา costume ก็มีนะท่านผู้ชมดูคำสั่งอีเวนท์ที่อยู่ด้านขวาบนอ่ะมันจะมาตามช่วงเวลาไงอันนี้ก็ต้องเติมเงินอีกแหละครับหรือไม่ก็อาจจะต้องไปเข้าร่วมกิจกรรมที่มีอยู่ในเกมในช่วงเนี้ยลองเช็คดูก็แล้วกันครับส่วนใหญ่จะเป็นกาชา costume ทั้งนั้นเลยที่อยู่ในเนี้ยแล้วก็จะมีพวกของแจกอ่าถ้าเกิดทำ quest ครบตามที่กำหนดก็มารับของฟรีกันได้อะไรกันได้รางวัล login อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ลองมาเช็คดูแล้วกันกิจกรรมเพียบเลยครับเมื่อเล่นไปอีกสักพักหนึ่งครับจะมีคำสั่ง wishing tree อยู่ด้านขวาบนนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเหมือนกับเป็น quest รายวันที่ให้เราทำนอกเหนือจากที่เราต้องทำอยู่แล้วอะเนาะนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราทำครบเสร็จปั๊บเราจะได้รับแต้มที่มันเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวมานะครับสามารถเอามาแลกของรางวัลได้ที่นี่นะครับซึ่งมันมีระยะเวลาอยู่ด้วยนะครับก็มาตาม season มาตามช่วงเวลาและในแผนที่เนี่ยก็จะมีพระจันทร์เสี้ยวให้เก็บด้วยแต่ว่าไม่ได้เก็บปุ๊บแล้วได้หนึ่งชิ้นเลยนะเมื่อเราเก็บไปสักระยะหนึ่งเนี่ยสัญลักษณ์บริเวณนี้มันจะสว่างขึ้นถ้าเกิดว่ามันเต็มวงเมื่อไหร่ก็แตะที่ตรงนี้เพื่อรับตัวพระจันทร์เสี้ยวได้ครับและการเก็บพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยเก็บง่ายมากเลยครับแค่เดินไปใกล้ๆพระจันทร์ก็จะดูดเข้ามาหาตัวเราเลยครับอันนี้โคตรชอบเลยทำไมไอเทมอื่นไม่เป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้แล้วถ้าเกิดเราเจอกองใบไม้แบบนี้เรากดสำรวจได้เลยนะครับมันจะมีพระจันทร์เสี้ยวออกมาเพียบเลยครับโอ้โหบอกเลยเลยว่าอิ่มอิ่มจุกจุกครับแล้วไหนมันจะดูดเข้าตัวเราอีกอันนี้โคตรสบาย ส่วน quest ประจำวันอีกอันนึงเนี่ยมันจะอยู่ในระบบ quest นั่นแหละครับแต่ว่ามันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เห็นไหม part time job นะครับบางภารกิจผมก็ทำได้แล้ว อย่างเช่นการ craft ของการส่ง emote เอออย่างเงี้ยง่ายๆเลยครับแต่บางอันก็ยังทำไม่ได้อย่างเช่น refill water เพราะว่าผมยังเล่นไปไม่ถึงเนาะยังไม่มีความสามารถนี้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเปิดส่วนพวกทำอาหารเนี่ยมันจะอยู่ในหมวด Life Skill นะครับท่านผู้ชมต้องกลับมาที่เมืองก่อนเนาะแล้วดูด้านล่างนะครับข้างๆ Channel เลยมันจะมีคำสั่ง Life Skill อยู่นะครับช่วงต้นก็ทำได้ สี่ อย่างนะครับอย่างแรกเลยคือทำอาหารเนาะเมื่อกี้ quest ให้ทำพอดี อาหารนี้ก็ง่ายๆครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมีวัตถุดิบก็ craft ได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่มีแล้วก็สามารถไปซื้อตาม เอ็น พี ซี ได้นะครับมันจะมีร้านค้าอยู่เห็นป่ะเออนั่นแหละแตะที่คำสั่งร้านค้าแล้วก็ซื้อได้เลยครับเมื่อวัตถุดิบครบแล้วก็เดี๋ยวมาทำกันครับ การทำนี่ง่ายๆเลย กดทำแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวน้องเขาทำเองเลยครับ เราไม่ต้องเล่นมินิเกมอะไรทั้งสิ้นครับ รอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ ส่วนต่อมาจะเป็นการเย็บปักถักร้อยนะครับ มันจะทำได้ สอง อย่างด้วยกันครับ ก็คือทำทรงผมใหม่นะครับ ซึ่งมันจะมีบอกนะว่าต้องใช้ไอเทมอะไรบ้าง ถ้าเราไม่รู้เราแตะเข้าไปได้นะครับ เขาก็จะมีบอกเลยว่าได้จากอะไร อย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่าได้มาจากการทำการ processing หรือว่าทำการแปรรูปวัตถุดิบนั่นเองนะครับ นี่ไงเห็นไหมนั่นแหละเราก็ไปแปรรูปวัตถุดิบมานะครับ แล้ววัตถุดิบพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องหาวัตถุดิบขั้นต้นมาก่อนแปรรูปใช่ไหมครับ ก็สามารถแตะได้ด้วยเช่นเดียวกัน เขาก็จะมีบอกครับว่ามันหามาได้จากที่ไหน เช่นอันนี้คือหามาได้จากการซื้อที่ร้านค้าครับ เราแตะได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะพอยให้เลยว่าร้านค้าอยู่ที่ไหนก็ไปซื้อได้เลยส่วนนั้นต่อมาจะบอกว่าเหมือนเมื่อกี้แหละไม่แตกต่างกันเลยครับ คือจะเป็นพวกไอเทมวัตถุดิบต่างๆ ซึ่งทรงผมบางอันน่ะมันก็ต้องใช้ไอเทมพวกนี้เหมือนกันนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันเลย สอง อย่างครับ อย่างแรกเลยคือ craft ของอีกอันหนึ่งเลยคือการแปรรูปวัตถุดิบ อีกส่วนหนึ่งคือการ craft พวกของตกแต่งบ้านนั่นเองครับ มันก็มีหลากหลายเหมือนกันนะแต่ว่ามันหายากไปนิดนึงในช่วงต้นนะครับ ลองดูนะมันอาจจะมีหลายหมวดนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คือจะเป็นหมวดตกแต่งหรือว่า decorate ใช่ไหมถ้าย้อนกลับไปก่อนนั้นเนี่ยมันจะมีคำสั่ง all skin อยู่ใช่ไหมอ่ะลองแตะดูนะครับ และด้านล่างมันจะแบ่งหมวดหมู่ไว้ให้ ตอนแรกผมก็งงว่าอ้าวไหนบอกมี สิบเอ็ด อันอยู่ตรงไหนอ๋อที่ไหนได้มันอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับก็ลองเปลี่ยนเปลี่ยนหมวดดูกันแล้วกันนะครับถ้าเกิดอยากจะ craft อะไรก็เหมือนเดิมครับดูด้านขวาล่างได้เขามีบอกนะจ๊ะว่าหามาได้ยังไงยกเว้นบางอันที่เรายังไม่เคยเจอมาก่อนนะครับอันนี้ก็จะต้องไปหามาให้ได้ก่อนครับแต่เขาก็มีบอกใบ้อยู่นะว่าให้เราเนี่ยไปที่ game hall นะครับแล้วก็ไปเล่นมินิเกมผ่านมาก่อนถึงจะได้ครับ ส่วนการแต่งบ้านเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องมาอยู่ใน Channel ของตัวเองก่อนจำได้ใช่ป่ะเออก่อนอันนี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับก็คือกดที่ Channel แล้วก็ใช้คำสั่ง My Channel แล้วกด Join Channel นั่นแหละหลังจากนั้นให้ดูด้านขวาบนนะครับจะมีคำสั่ง Decoration อยู่นะครับแตะขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ดูด้านขวาล่างนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการเลือกเฟอร์นิเจอร์ของเรานั่นเองนะครับอยากจะเอาอันไหนมาตกแต่งก็คลิกเข้ามาได้เลยและเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะไว้ตรงไหนนะครับเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนี่ยวางเลยวางเลยจะมีคำสั่ง pull down อยู่ด้านขวาล่างเนาะ แค่นี้แหละนะครับ เจ้านี้ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ไปไหนครับ แล้วก็จะมีแค่เฉพาะในช่องของเราหรือ channel เราเท่านั้นนะ ถ้าไป channel อื่นก็ไม่เจอแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจะ cancel ทำไงมี สอง วิธี ด้านซ้ายนี่คือเคลียร์เลยโละออกหมดเลยที่เคยวางไว้นะครับ หรือไม่ก็ใช้คำสั่ง leave ก็ได้ครับ leave นี่ก็คือยกแค่ของที่เราเอ่ออยู่ตรงหน้าเรานั่นแหละ ถ้าจะเก็บก็ใช้คำสั่ง recycle ที่อยู่ด้านขวาล่างแค่นี้แหละ เสร็จเรียบร้อยครับ และพวก Life Skill ไม่ได้มีแค่นี้นะท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนครับที่เป็นรูปของเรานั่นแหละนะครับ แล้วก็ให้หาเมนู Survival ในเนี้ยมันก็จะมี สี่ อย่างแรกที่เราทำกันไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ และมันก็จะมีเรื่องของการตกปลากับเก็บไอเทมด้วยนะครับ แต่เก็บไอเทมนี้ก็คือมันจะแค่เป็นสารานุกรมเฉยๆอะและในเมนู Survival เนี่ยเรายังสามารถที่จะอัปเกรดพวกความสามารถต่างๆ ได้ด้วยนะครับ มันจะมีพวกระบบ quest อยู่ในเนี่ยเห็นไหมอ่าเราทำ quest ครบปั๊บก็ได้ค่าทักษะความชำนาญมา ก็จะสามารถอัปเกรดขั้นของแต่ละ life skill ได้นะครับ และนอกจาก quest แล้วนะครับยังมี skill ด้วยนะครับพูดง่ายๆคืออัปเกรดทักษะให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ง่ายขึ้นครับและมันไม่ได้แค่อัปเกรดทักษะนะ มันยังเพิ่มสถานะให้กับตัวละครของเราด้วยครับ และผมจะบอกว่าพวก quest กับ skill เนี่ยมีแทบทุกรายการเลยครับ อย่าลืมมาเช็คแล้วก็อัปเกรดกันด้วยกันละกันนะ ส่วน game hall เนี่ยจะอยู่ที่เมนูย่อยนะครับผมแล้วก็ใช้คำสั่ง game hall ตรงเนี้ยมันจะมีเกมให้เราเลือกเล่นกับผู้เล่นอื่นได้ สี่ถึงสิบหก คนใช่ไหมครับอ่ะสมมติผมจะเล่นอันนี้กันละกัน Attack Balloon และเราก็กด confirm ได้เลยนะครับ และเขาก็จะบอกว่าให้เราทำการสร้าง beacon ขึ้นมา พอเราหาตำแหน่งวางได้แล้ว เราก็รอผู้เล่นอื่นเข้ามาจอยในห้องนั่นเองนะครับ อันนี้แนะนำว่าลองย้ายไปหาคนที่ Channel หนึ่งน่าจะเจอคนได้ง่ายกว่า ส่วนการจะปิดห้องก็ใช้คำสั่งนี้ได้เลยครับ dissolve ครับผมก็จะเป็นการปิดห้องครับเลิกเล่นกิจกรรมนี้แล้วนั่นเองครับเอาละก่อนจากลากันไปเราไปดูตั้งค่าบ้างดีกว่าครับ เปิดเมนูย่อยขึ้นมานะครับ แล้วก็นี่นี่นี่ตรงนี้เลยครับที่เป็นขีดสามขีดตรงเนี้ยเข้ามาแล้วก็จะเจอเรื่องของเสียงก่อนเลยนะครับ แล้วก็มีเสียงพากย์ด้วยจะเป็นจีนจะเป็นญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เอ่อ rendering mode นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าอันไหนจะดีกว่ากันนะ ผมชอบอันซ้ายมากกว่านะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายต่อนะครับ มันจะมีเรื่องของ quality หรือว่ากราฟิก อันนี้คือผมปรับสูงที่สุดแล้วนะ ก็อย่างที่เห็นว่าภาพมันสวย แต่อาจจะยังไม่ได้คมชัดเท่าเวอร์ชัน พี ซี frame rate ก็เช่นเดียวกันมีร่วงเป็นระยะระยะนะครับ ใครที่อยากจะเล่นในเวอร์ชัน พี ซี อาจจะต้องรอไปก่อนเนาะไม่รู้เมื่อไหร่จะมาเหมือนกัน ส่วนใครที่มี item code แล้วก็มาใช้คำสั่ง redemption code ได้เลยนะครับ แล้ว gift code ต่างกันยังไงวะเนี่ย เออ ก็ลองดูกันละกันครับ ได้โค้ดมาใส่อันใดอันหนึ่งไม่ได้ก็ลองไปใส่อีกอันหนึ่งกันละกันนะครับ ส่วนเรื่องของ ไอ ดี ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ มันล็อกอินด้วย Google Facebook อะไรได้อยู่แล้ว